การกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคของนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ มติปชป.เลือกอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคพร้อมเปิดตัวแปดรองหัวหน้าคือการเปลี่ยนแปลงสำคัญในบัญชีประวัติของพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.และเป็นข่าวสารที่ไม่คาดคิดสำหรับเหล่าผู้สนใจการเมืองในประเทศไทย เมื่อ เก้า นาทีที่ผ่านมา พรรคประชาธิปัตย์ได้มีการประชุมใหญ่และเห็นชอบ ให้นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด และอดีตหัวหน้าพรรคปชป.คนที่ เจ็ด กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคครั้งใหม่ ซึ่งเป็นครั้งที่ สิบ ที่มีหัวหน้าพรรคของพรรคนี้ นายอภิสิทธิ์ได้ลงสมัครเป็นสมาชิกพรรคใหม่ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคปชป.คนที่ เก้า ลาออกออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากปัญหาสุขภาพที่ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถ การกลับมาของนายอภิสิทธิ์เป็นห้วงเวลาที่ความนิยมของพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.ถูกกล่าวว่าเป็นเวลาที่ตกต่ำที่สุดในรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนับจากก่อตั้ง ซึ่งสะท้อนผลจากการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคได้รับคะแนนมหาชนต่ำล้านและเหลือผู้แทนพรรคเพียง ยี่สิบห้า คนเท่านั้น ในการประชุมใหญ่ของพรรคปชป.วันนี้ นายอภิสิทธิ์ได้เสนอขอมติจากที่ประชุมในการยกเว้นข้อบังคับเรื่องคุณสมบัติให้กับบุคคลที่เขาเลือกเองมาเป็นรองหัวหน้าพรรคจำนวน แปด คนเพิ่มเติมจากรองหัวหน้าพรรคที่ดูแลเขตการเลือกตั้ง รองหัวหน้าพรรคที่เป็นทีมงานของนายอภิสิทธิ์ได้แก่ หนึ่ง นายกรณ์ จาติกวณิช รองหัวหน้าพรรคด้านเศรษฐกิจ สอง นางการดีเลียวไพโรจน์ รองหัวหน้าพรรคด้านเศรษฐกิจดิจิทัล สาม นายจุรินทร์นุ่มแก้ว รองหัวหน้าพรรคด้านการสื่อสารองค์กร สี่ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี รองหัวหน้าพรรคด้านสตรีเยาวชนและความยั่งยืน ห้า นายวีรพงษ์ประภา รองหัวหน้าพรรคด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศ หก นายสาธิตวงศ์หนองเตย รองหัวหน้าพรรคด้านยุทธศาสตร์การเมืองและการประสานงานกับภาคประชาสังคม เจ็ด นายอิสราสุนทรวัฒน์ รองหัวหน้าพรรคด้านการต่างประเทศ แปด นายอัมพรพินสารองหัวหน้าพรรคด้านการศึกษาและภาคอีสาน นายจุรินุ่มแก้วหรือดาวติ๊กตอก ทิกทอก ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคนเป็นหนึ่งในรองหัวหน้าพรรคที่เป็นที่จับตา ซึ่งนายอภิสิทธิ์ได้กล่าวว่าเขาเป็นนักกฎหมายที่ผันตัวเป็น นักรับกฎหมายกับกฎหัวใจ และมีโอกาสได้รู้จักเมื่อครั้งหาเสียงเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากการที่นายจุริวิ่งมาเอาตำรากฎหมายมาให้ผมเซ็น นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะได้ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคสีฟ้าเป็นครั้งแรกในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้รับเลือก ให้เป็นสสสมัยแรกด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นนักการเมืองอายุน้อยที่สุดของสภาในเวลานั้น และเป็นสสกรุงเทพมหานครเพียงหนึ่งเดียวของปชป.
เขาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคปชปคนที่เจ็ดยาวนานราวสิบสี่ปีโดยเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาสามสมัยในช่วงที่พรรคทักษิณเป็นรัฐบาลรวมถึงยุครัฐบาลทักษิณชินวัตร สุนทรเวช และยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาได้ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคน ที่ ยี่สิบเจ็ด จากการสนับสนุนของกลุ่มการเมืองบางกลุ่มที่เคยสนับสนุนพรรคพปชที่หันมาร่วมกับพรรคปชปหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งยุบพรรคพปชทำให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์หัวหน้าพรรคถูกตัดสิทธิทางการเมือง ห้า ปี ภายใต้รัฐบาลที่มีนายกชื่ออภิสิทธิ์เกิดเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่เรียกตัวเองว่าแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช ซึ่งศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน สชถูกจัดตั้งขึ้นในกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ รสิบเอ็ด รอ ถนนพหลโยธินเพื่อใช้เป็นกองบัญชาการของฝ่ายรัฐบาล หลังจากการตั้งสชสามวัน ได้มีการเปิดปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ ถนนราชดำเนินในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งก่อให้เกิดเหตุนองเลือดที่สี่แยกคอกวัวที่มีการสูญเสียชีวิตถึง ยี่สิบเจ็ด คน และนายอภิสิทธิ์ได้บอกกับ บี บี ซี ว่าเป็นคืนที่ทุกข์ที่สุดตั้งแต่เป็นนายก ต่อมาในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ได้เกิดการสลายชุมนุมนปชบริเวณแยกราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมีผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เก้าสิบ คน โดยรายงานจากคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ คปที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะได้ระบุว่ามีผู้เสียชีวิต เก้าสิบสอง ราย และบาดเจ็บกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายในช่วง หกสิบเก้า วันของการชุมนุม รายงานอีกฉบับจากศูนย์ข้อมูลประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมกรณีเมษายน พฤษภาคม ห้าสาม สปชชี้ว่ามีผู้สังเวยชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น เก้าสิบสี่ ราย โดยผลการไต่สวนการตายในชั้นศาลพบอย่างน้อย สิบแปด รายเสียชีวิตด้วยกระสุนจากฝั่งเจ้าหน้าที่ทหาร การเลือกตั้งในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครั้งที่สามที่อภิสิทธิ์นำทัพสู้ศึกเลือกตั้งแต่ผลการนับคะแนนแสดงว่าปชปตกที่นั่ง พรรคต่ำร้อย ทำให้นายอภิสิทธิ์ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคและลาออกจากการเป็นสสเมื่อ ห้า